สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิวแกะกล่องเครื่องเกมอาเคดนะครับ ที่มีตัวจอย controller นะครับ พร้อมกับเครื่องเกมในตัว สามารถที่จะนำมาเสียบกับจอทีวีแล้วก็เล่นเกมได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับราคาประมาณ 2,000 กว่าบาท ก็มีเขียนในกล่องนะครับว่า Classical Arcade Game Station นะครับ ด้านหน้ากล่องก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูว่ามีอะไรบ้าง ในกล่องก็จะมีอะแดปเตอร์ ตัวนี้เป็นสายแปลง HDMI ให้เป็น VGA นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะไปเสียบจอคอม ที่เป็นจอคอมรุ่นเก่า อันนี้เป็นสาย HDMI อันนี้เป็นสาย VGA อันนี้เป็นสาย USB ทั้งสองหัวเลย ตัวนี้เป็นปุ่มสำรอง แล้วก็มีคู่มือ เรามาดูตัวจอยเกมกันนะครับ กับตัวเครื่องเล่นเกม ตัวเครื่องเล่นเกมพร้อมจอยนะครับ ก็จะมี2ด้าน ก็คือเล่นได้2คน อารมณ์การกดนะครับ ก็โอเคดีนะครับ มีความรู้สึกแบบแน่นดี ตัวฐานก็เป็นเหล็ก มาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็จะมีตัวปุ่มเปิดปิดเครื่อง ตัวนี้เป็นพอร์ตแลนนะครับ อันนี้เป็นเสียง optical อันนี้เป็นช่องเสียงแบบ 3.5 มิล ช่องเสียบ HDMI ตัวนี้เป็นไฟ power เข้านะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดอีกทีหนึ่ง ตัวนี้เป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแบบหมุน แล้วก็ตัว USB ตัวนี้รู้สึกว่าสามารถที่จะต่อจอยเพิ่มได้ เดี๋ยวเรามาดูคู่มือที่เขาให้มานะครับ ก็ ตัวเครื่องนะครับ CPU เป็น Cortex A9 GPU เป็น Mali 450 MP8 RAM 1 GB ในตัวคู่มือนะครับ ก็ยังบอกว่าตัว เครื่องเกมตัวนี้นะครับทำงานได้กี่โหมด โหมดที่1นะครับก็คือให้เอาตัวเครื่องเกมเสียบกับจอ แล้วก็มีจอยที่สามารถเล่นได้นะครับ ก็คือจอยที่ 1 2 แล้วก็สามารถที่จะต่อ USB นะครับ เป็นจอยที่ 3 4 ได้เลย อันนี้คือเล่นปกตินะครับ โหมดที่ 2 ก็เหมือนกับโหมดที่ 1 นะครับ แต่เปลี่ยนเป็นใช้จอย ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ได้ใช้จอย Arcade ก็ให้ต่อ USB Hub นะครับ ในช่องข้างล่างนะครับ ช่องด้านล่างนะครับ เขาจะเขียนว่า Main USB ให้เสียบ USB Hub นะครับ ที่ต่อจอยหลาย ๆ ตัว ในช่องนี้นะครับ เป็นตัวล่าง เป็นตัวล่างนี้นะครับ โหมดที่ 3 ก็เหมือนกับโหมดที่ 1 นะครับ แต่จะใช้จอยที่เป็นจอย อาร์เคดที่มีมาให้นะครับ อันนี้เราจะต้องซื้อตัวนี้เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ให้เอา จอย 2 ตัวที่เพิ่งซื้อมานะครับ ให้เสียบ USB ในช่อง main นะครับ ก็คือช่องล่าง ของตัวที่เราเปิดเครื่องเกมนะครับ หรือว่าเป็นตัวที่ 1 แล้วก็ปลายสายนะครับ ก็ให้เสียบกับตัวเครื่องเกม ตัวที่ 2 ก็คือตัวด้านบนนะครับ ก็เครื่องเกมตัวแรกเสียบช่องล่าง แล้วเอาตัว สายนะครับ ปลายสายไปเสียบช่องบนของจอยตัวที่ 2 หรือว่าเครื่องที่ 2 โหมดที่ 4 กับ 5 นะครับ ก็คือใช้จอยเกมแพดนะครับ เป็น controller อันนี้ก็คือเขาใช้กับเครื่อง Play 3 นะครับ ก็เสียบช่องข้างบนนะครับ เข้ากับตัว Play 3 โหมดที่ 5 ก็เสียบกับ PC ก็เหมือนกันนะครับ ก็เอาช่อง sub ช่องบน ที่เขาให้สาย USB มานะครับ ก็เสียบกับเครื่องคอมพิวเตอร์ได้เลย ก็จะขึ้นตัวจอยมา ในคู่มือนะครับ ก็บอกว่าจะมีไอคอนนะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ ก็จะมีเกมของ Play 1 นะครับ Famicom Super Famicom เขาจะบอกเป็นไอคอนนะครับว่าอันไหนเป็นเครื่องเกมไหนนะครับ Game Boy Advance Game Boy Color PC Engine นะครับ Mega Drive FBA นะครับ อันนี้เป็นของ Arcade PSP Nintendo 64 แล้วก็ MAME นี่ก็เป็น Arcade นะครับ ก็แนะนำว่า เล่นของ FBA กับ MAME นี่ก็น่าจะสนุกนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เอาจอ พกพานะครับ มาต่อเข้ากับช่อง HDMI แล้วก็เสียบตัวอะแดปเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดเครื่อง พอเปิดเครื่องนะครับ ก็จะมีไฟขึ้น ข้างๆนะครับเนี่ย รอสักพักนะครับก็จะมี หน้าจอให้เลือกเกมนะครับ ก็จะมีเกมต่างๆ อันนี้ Tekken 6 นะครับ ด้านฝั่งขวามือก็จะเป็นตัวอย่างเกม มีมอนฮันด้วยนะครับ เมทัลสลัก มีเกมฟุตบอลด้วยนะครับ รู้สึกว่าเกมเป็นที่เป็นรูปแบบนี้นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นของ PSP อันนี้น่าจะเป็น Play 1 นะครับ ที่เป็นรูป PS นะครับ ที่เป็นไอคอนแบบนี้ ก็เหมือนกับเป็นเครื่องเกมที่รวบรวมพวกเกมเก่าๆเอาไว้นะครับ เกมนะครับมีเยอะมาก ตอนนี้ก็ 400-500 เกมแล้ว 700 มีคอนท่าด้วย ตอนนี้ก็ 2,000 เกมไปแล้ว ก็มีเกมทั้งหมดนะครับ 10,000 เกมพอดี เดี๋ยวผมจะเล่นเกมนี้เลยนะครับ อยากเล่นมานานแล้ว อารมณ์ตอนเล่นนะครับ มีความรู้สึกแบบ อารมณ์เกมตู้จริงๆนะครับ การกดก็แน่นดี จอย2นะครับ นี่จอย2เรากดตัวเพิ่มมาก็เล่นได้เลย นี่ เวลาออกเกมนะครับ ให้กดปุ่มตัวนี้ ก็จะมีเมนูขึ้นมา ก็มีการเซฟได้ กด A คือเล่นต่อกด B นะครับ B ก็คือปุ่มนี้นะครับ A ก็คือปุ่มนี้นะครับ แล้วก็มี save state load state ด้วย เดี๋ยวผมออกเกมเลยนะครับ กด B ลองเกมของ PSP นะครับว่าลื่นหรือเปล่า
Get ready for the next battle.
How long can you stand my attack?
Round one. Fight.
เกม PSP นะครับ ผมถือว่าลื่นมากในราคา 2,000 นะครับ ถ้าไปเทียบกับเครื่องเล่นเกมพกพาที่เป็นพวกเรโทรเกมพกพาก็อาจจะเล่น PSP ไม่ไหวนะครับ เครื่องนี้ 2,000 กว่าบาทเล่นไหวนะครับ ก็รีบซื้อก่อนที่ราคาจะขึ้น ส่วน Play 1 อะไรพวกนี้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาสเปคก็ต่ำกว่า ส่วนใหญ่จะเป็นเกมที่เน้นเล่นกับจอยอาร์เคดได้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเกมต่อสู้ เกมพวกยานยิงต่างๆ มี Harvest Moon ด้วยนะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่น เดี๋ยวจะลอง Mario Kart 64 นะครับ เป็นเครื่องของ Nintendo 64 เสียงไม่มีกระตุกเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวลองดูว่าเล่น2คนได้ไหมนะครับ
Mario Grand Prix. Select your player.
ก็สามารถที่จะเลื่อนได้เลยนะครับ
Let's go. Select map.
เขาทำระบบมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มีหน้าที่เล่นอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องตั้งค่าจอย เดี๋ยวผมจะแกะตัวเครื่องให้ดูนะครับ ก็ขันน็อต3ตัวตรงนี้นะครับ ในเครื่องก็จะมีตัวเครื่องหลักนะครับ อยู่ตรงนี้มีพัดลมด้วย แล้วก็มีลำโพง นี่นะครับ มีลำโพงในตัวก็สามารถที่จะไปต่อจอคอมได้ เพราะว่าตัวลำโพงก็ออกมาจากตัวนี้ได้เลย แล้วก็มีสายนะครับไปยัง controller ตัวที่1แล้วก็ตัวที่2สามารถที่จะหาอะไหล่มาซ่อมได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นชุดอยู่แล้ว ตัวกล่องนี้นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นกล่องพวก คล้ายๆของ Android เพราะว่า CPU อะไรพวกนี้มันเหมือนกับกล่อง Android เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ เครื่องเล่นเกมรุ่นเก่า พร้อมจอยอาร์เคดนะครับ ในราคา 2,000 กว่าบาทนะครับ ผมคิดว่าราคาตอนนี้นะครับถูกมาก เดี๋ยวราคามันจะต้องขึ้นแน่ๆนะครับ สำหรับการเล่นเกมนะครับ เล่นได้ถึง PSP เนี่ยผมว่ามันคุ้มมากสำหรับราคานี้นะครับ เพราะว่าเครื่องเล่นเกมที่มันไม่ได้เป็นจอยอะไรแบบนี้มานะครับ ก็เล่นเกม PSP ได้ก็ ราคาก็ประมาณ 3,000 4,000 แล้วนะครับ ใครจะซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ที่ผมได้ซื้อตัวนี้ไว้นะครับใน Shopee คลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ